ดอกเบี้ยก็คือสิ่งที่จ่ายให้แบงค์นะคะ หรือว่าแบงค์จ่ายให้บางคนค่ะ pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย The No Nonsense Guide to Money หนังสือเล่มนี้นะคะ จะพาเด็กๆไปรู้จักเรื่องราวเกี่ยวกับเงินค่ะ เงินคืออะไร ธนบัตร เหรียญ หรือว่าทำไมเราถึงจะต้องมีเงินขึ้นมานะคะ รวมถึงว่าเงินในสมัยปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้เป็นเฉพาะเหรียญหรือว่ากระดาษแล้วนะ มันเป็นเงินดิจิตอลก็ได้ พาเด็กๆไปรู้ศัพท์การเงินอีกหลายคำเลยนะคะ เช่นกำไรขาดทุน รายรับรายจ่าย การเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ มีคำอธิบายง่ายๆนะคะ ในเล่มนี้ไปดูรีวิวกันเลยแชร์กด
ฝากกดไลค์กด
subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย ในนี้นะคะก็จะสอนเด็กๆว่าเงินคืออะไร การได้เงิน การรักษาเงิน การใช้เงิน การยืมเงินนะคะ จะใช้คำง่ายๆนะคะ เงินคืออะไร พันปีที่แล้วนะคะ ก็คือเมื่อประมาณ 1,000 ปีที่แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากได้เมล็ดพืชเนี่ย เขาก็จะเอาของมาแลกของเลย มันจะเป็นวิธีการแลกแบบตรงไปตรงมานะคะ แต่ก็มีวิวัฒนาการค่ะ โดยการผลิตเหรียญขึ้นมา ซึ่งเหรียญเนี่ยก็จะเป็นโลหะนะคะ แบนๆ ที่ใช้แทนเงิน แล้วก็มีบิลนะคะ หรือว่าธนบัตรค่ะ ซึ่งธนบัตรก็คือกระดาษที่ใช้แทนเงินนั่นเอง แล้วเช็คล่ะ เช็คอาจจะสะกด ACHECK หรือ CHEQUE ก็ได้นะคะ ก็จะเป็นกระดาษพิเศษอีกประเภทหนึ่งค่ะ ที่จะต้องใช้กับธนาคารนะคะ เพื่อที่จะจ่ายเงินออกมาค่ะ แล้วเงินที่เป็นพลาสติกนะคะ อันนี้เขาก็จะพูดถึง debit card credit card นะคะ หรือว่า gift card ค่ะ โดยก็จะมีคำอธิบายข้างล่างนะคะว่า debit card คืออะไร แล้วก็ credit card คืออะไร และ gift card คืออะไร มีการอธิบายบิตคอยน์ค่ะว่าเป็นสกุลเงินดิจิตอลนะคะ ที่เอาไว้แลกเปลี่ยนออนไลน์กันนะคะ อัตราแลกเปลี่ยนล่ะก็คืออัตราส่วนที่ใช้ในการแปลงค่าเงินนะคะ เนื่องจากเรามีหลายประเทศนะคะ แล้วก็หลายสกุลเงินค่ะ ก็จะมี currency หรือเรียกว่าสกุลเงินนะคะ USD Euro แบบนี้ค่ะ แล้วก็การหาเงินนะคะ รายได้คืออะไร ก็คือรายได้ก็คือเงินนะคะ ที่ได้มาจากการทำงานหรือว่าการลงทุนนะคะ หรือว่าเป็นเจ้าของบางอย่างที่มีมูลค่าค่ะกำลังการซื้อนะคะ ก็คือจะเป็นความสามารถของผู้คนในการที่จะได้เงินมานะคะ ขึ้นอยู่กับรายได้อาชีพ การเจริญเติบโตทางด้านอาชีพ ไลฟ์สไตล์ หรือว่าอายุค่ะ การเป็นเจ้าของกิจการหรือเรียกว่า entrepreneur นะคะ Profit and Loss ล่ะ ก็จะมีการอธิบายง่ายๆนะคะ ว่าเราเปิดร้านขึ้นมาเนี่ย เราก็จะต้องมีต้นทุนขายของนะคะ ก็จะมีราคาขายส่วนต่างก็จะเป็นกำไรค่ะ หรือเรียกว่า profit นั่นเอง การระดมเงินทุนล่ะ มันก็คือเป็นสิ่งที่ให้ทุกคนนะคะ หลายๆคนเลย มาร่วมกันในการทำโปรเจกต์อะไรสักอย่างค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเห็นด้วยว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้น่าจะมีแนวโน้มเติบโตในอนาคตนะคะ เขาก็จะให้ทุนไปทำวิจัยต่อได้เลย เรื่องต่อมาค่ะ เป็นเรื่องของการออมเงินนะคะ การออมเงินเนี่ยควรจะต้องมีเป้าหมายหรือว่า financial goal ค่ะ ก็อาจจะมีเป้าหมายระยะสั้นนะคะ ซื้อรถ การศึกษาต่อเป้าหมายระยะกลางแต่งงาน เป้าหมายระยะยาวซื้อบ้าน หรือแม้กระทั่งการเกษียณค่ะ แล้วธนาคารคืออะไรนะคะ ก็คือสถานที่ที่คนเนี่ยไปฝากเงิน ไปกู้ยืมเงิน ไปแลกเปลี่ยนเงิน หรือว่าไปแลกเปลี่ยนสกุลเงินก็ได้ แล้วดอกเบี้ยล่ะ ดอกเบี้ยก็คือสิ่งที่จ่ายให้แบงค์นะคะ หรือว่าแบงค์จ่ายให้บางคนค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับเป็นดอกเบี้ยเงินฝาก หรือว่าดอกเบี้ยเงินกู้นั่นเองนะคะ พูดถึงการลงทุนนะคะ ก็คือกระบวนการที่ใช้เงินนะคะในการทำให้เกิดกำไรขึ้นมา การใช้เงินนะคะก็เรียกว่า expense นะคะ หรือเราต้องแยกให้ออกนะคะว่าอะไรเป็น need อะไรเป็น want ค่ะ need ก็คือต้องใช้สำหรับการยังชีพอยู่นะคะ ส่วน want เนี่ยก็คือบางอย่างที่เราอยากได้นะคะ แต่ว่ามันไม่จำเป็นก็ได้ ให้เด็กๆลองคิดดูนะว่าอะไรเป็น need หรืออะไรเป็น want และทุกคนที่มีรายได้นะคะ หรือว่าใช้ชีวิตประจำวันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะ ที่จะต้องจ่ายภาษี ให้เด็กๆเรียนรู้เรื่องของการตั้ง budget นะคะ ว่า budget คืออะไรงบประมาณนะคะ การแบ่งปัน การยืมล่ะ การยืมถ้าเราไปยืมเงินใครนะคะ เราก็จะเป็นหนี้ อย่างเช่นเราไปซื้อบ้านกู้ธนาคารมานะคะ เราก็จะมีหนี้บ้านค่ะ แต่ว่าเราก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าเครดิตเหมือนกันนะคะ ถ้าเราเครดิตดี ธนาคารก็จะปล่อยวงเงินกู้เรานั่นเอง ก็เป็นหนังสือที่เหมาะสำหรับเด็กประถมต้นมากๆเลยนะคะ ทำให้เด็กๆเริ่มรู้จักเรื่องเงินค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ